กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Gift Winner ค่ะ และช่วงนี้ค่ะ คุณสุนภาค่ะ จะมาสรุปใจความสำคัญให้เราได้ฟังกับหัวข้อแรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ถ้าพวกเราทำงานกันอย่างมีคุณภาพและมีเป้าหมายที่ชัดเจนหมื่นล้านไม่ไปไกลแล้วหรอกค่ะจริงๆใครหนีเราไม่ได้จริงๆเพราะพวกเราคนละสามแสนแค่นั้นเองในที่นี้ บรรจุได้กี่คนคะพี่เล็ก
ประมาณสามร้อยครับ
สามร้อยใช่ไหมคะถ้าสามร้อยท่านเนี่ยทำคนละสามแสนนั่นแหละค่ะไม่ต้องถึงห้าแสนล้านหรอก นะคะไม่ต้องเก่งเหินฟ้าท้าอากาศหรอกค่ะขอให้ทุกท่านทำเดือนละสามแสนกันอย่างสม่ำเสมอในกิฟฟารีนดิฉันเชื่อว่าหมื่นล้านเนี่ย มันคงไม่กี่ปีสองปีถึงไหมคะ จะทำสามแสนกันไหมคะไม่ต้องถึงห้าแสนละค่ะดิฉันพูดง่ายๆทำไหมคะ ยกมือขึ้นค่ะสัญญา ขอสัญญาหน่อยค่ะเผื่อดิฉันจะกลับมาที่อินไทยอีกครั้งหนึ่งดิฉันจะมาดูใครยกมือไว้บ้าง นะคะ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจทำค่ะ ในกิฟฟารีนเราวางแผนนะคะ สามแสนไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะห้าแสนก็ไม่ยาก เพราะว่าสินค้าของกิฟฟารีนขายตัวเองได้ ใจเราเข้มแข็งพอหรือเปล่า นะคะวางแผนให้มั่นคงมีความมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองที่จะนำความสิ่งที่ดีไปให้เขานะคะและรักกันนะคะช่วยกันถนอมบ้านของเรากิฟฟารีนคือบ้านของเราเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าในบ้านของเราเนี่ยมีปวก มีมด หนูแมลงสาบเข้ามาทำลายบ้านของเราไหมหลังคาของบ้านของเราตรงไหนรั่วเราช่วยกันปะเราช่วยกันดูแลนะคะดิฉันเชื่อว่าบ้านของเราหลังนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีคุณภาพรองรับลูกหลานเหลนหลนของเราเป็นแสนแสนล้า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 นคน ท่านตบมือให้กิฟฟารีนสิคะ บ้านหลังใหญ่หลังนี้หมอต้อยสร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกท่านได้อยู่ใช่ไหมคะและส่งต่อให้ลูกหลานใช่ไหมคะ ท่านสัญญานะคะว่ารักกิฟฟารีนกันอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าคุณหมอต้อยแม้แต่เจ็บวันนี้ท่านก็มานะคะเพื่ออะไรคะ เพื่อกิฟฟารีนไหม ถ้าท่านรัก ท่านสัญญาแล้วนะคะว่าจะดูแลบ้านของเราไว้ให้ลูกเรา นะคะ ค่ะ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้บริหารทุกท่านที่สร้างสิ่งที่ดีที่สุดเอาไว้ให้พวกเราในนี้ไม่ใช่ตัวดิฉันคนเดียวนะคะ เพราะดิฉันเชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้ คือคนที่ดิฉันรัก มาก นะ มากมากด้วยไม่ใช่มากธรรมดา เพราะท่านเข้มแข็งค่ะ ท่านเป็นผู้หญิงที่ไม่เคยเหนื่อยนะคะ สามารถที่จะมีชีวิตที่ดีแต่ท่านก็ยังไม่ทำนะคะท่านยังสามารถที่จะ วันนี้ได้ข่าวมานะคะน้องพูดในรถมาตลอดว่าคุณหมอล้ม แล้วก็มีอาการบาดเจ็บ นะคะแต่ดิฉันเชื่อว่าคุณหมอไม่หยุดหรอกค่ะให้ล้มปานตายท่านก็ไม่หยุดนะคะเพราะหัวใจท่านคือยิ่งกว่าเพชรนะคะวันนี้เรามีคนที่ดีที่สุดอยู่ข้างเราเราช่วยกันรักษาบ้านหลังนี้เอาไว้เถอะค่ะนะคะดิฉันเชื่อว่าทุกท่านนะช่วยกันรักษาแน่นอนนะคะแล้วเราจะเดินไปด้วยกันอนาคตของดิฉันก็คือ Diamond Grand ต่อจากพวกพี่ๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ เพราะถ้าดิฉันไม่ตายซะก่อนนะคะเพราะว่าไม่สามารถรู้ความตายได้ในอนาคตแต่ที่แน่นอนคือต้องมี Diamond Grand ที่ชื่อสุนภา ปานกลิ่นอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอีกหนึ่งรหัสค่ะ ค่ะณวันนี้นะคะ ในครึ่งชั่วโมงที่ดิฉันพูดมาให้พวกท่านได้ทราบเนี่ยนะคะคือสิ่งที่ดิฉันได้รับจากกิฟฟารีนอย่างแท้จริงและดิฉันรักกิฟฟารีนมากนะคะดิฉันเคยคิดว่าจะลาออกจากงานประจำนะคะแต่ณวันนี้ดรชวีอนาวีนะคะอาจารย์ชวีวันกินาวงศ์บอกว่าไอ้อึ่งแกจะออกทำไม เป็นตัวอย่างของคนทำงานประจำในจังหวัดพิษณุโลกที่ทำงานคู่กับกิฟฟารีนได้อย่างดีอ่ะ ก่อนได้ไหม นะคะดิฉันก็เลยไม่ออกและลูกของดิฉันค่ะบอกว่าแม่แม่เก่งจะตาย ทำไมแม่ไม่เป็นผู้จัดการสักทีล่ะน้าจันเก่งสู้แม่ก็ไม่ได้ น้าจันเป็นผู้จัดการไปแล้วเลยต้องเป็นผู้จัดการก่อนค่ะถึงจะออก ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะแรงบันดาลใจที่สร้างได้เนี่ยดิฉันสร้างได้ด้วยตัวเองค่ะเช้ามาเหนื่อยแค่ไหนดิฉันก็จะบอกว่าไม่เหนื่อยนะคะดิฉันจะบอกว่ามันไม่เหนื่อยเลยมันเป็นเรื่องเล็กๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอมันอยู่แล้วนะคะดิฉันคิดบวกเสมอกับสิ่งที่เราเจอนะคะถ้าเราคิดลบเราหมดพลังเราจะคิดทำไมจริงไหมคะเราก็คิดบวกสิคะอะไรที่มันเป็นลบเราหนีมันซะนะคะวันนี้พลังแห่งการสร้างกำลังใจเนี่ยทุกท่านน่ะรู้ใช่ไหมว่าเราหมดแรงเมื่อไหร่ จริงไหมคะรู้ไหมคะเวลาหมดแรงอะเวลาเหนื่อยอะเวลาท้อรู้ไหมรู้ใช่ไหมคะแล้วจะไปขอจากใครคะ กำลังใจแรงใจ ตัวเรานะคะเพราะว่าคนอื่นไม่รู้หรอกเรานี่แหละรู้ว่าแรงบันดาลใจหมดกำลังใจท้อแท้มันอยู่ที่เราอะแต่ณวันนี้ถ้าเรารู้แล้วเราสามารถสร้างแรงบันดาลใจเอาจุดอะไรก็ได้ที่มันเป็นแรงบันดาลใจอะเอามาทำให้เราเข้มแข็งทำให้เราลุกทำให้เราสู้อะลุยมันสิคะอย่ากลัวนะคะวันนี้เราสร้างด้วยตัวเองอย่าไปขอแม่ทีมอะแม่ทีมเขาไม่มีเวลาหรอกจริงป่ะเนาะเขาก็ต้องทำงานนะคะเขาก็ต้องมีทีมเขาก็ต้องมีลูกคนอื่นเขาขอประทานโทษนะคะพี่เล็กเขามีเขามีหน้าอกแค่สองเต้าเองแม่ทีมใช่ไหมแล้วมีลูกตั้งเยอะเนาะไปแย่งกันกินไงหมดอะจริงป่ะเออหากินเองก็ได้ จริงป่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านคะเราสร้างได้ด้วยตัวของเราเองนะแรงบันดาลใจสร้างได้เสมอสุนภาสร้างตรงไหนลูกค่ะแล้วก็ความเข้มแข็งของตัวเองที่บอกว่าวันนี้ทำไมถึงมาทำกิฟฟารีนอ่ะก็อยากรวยอ่ะจริงป่ะมีเท่านี้ยังไม่พอรวมแล้วยี่สิบล้านก็จะเอาอีกอ่ะเห็นไหม เห็นไหมคะมันไม่พออยากมีอีกอ่ะอยากมีทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้ลูกนะคะส่งต่อเป็นมรดกเพราะฉะนั้นเราก็มาสร้างในกิฟฟารีนกันทุกท่านคะวันนี้ดิฉันมาไกลค่ะแต่เวลามีน้อยพี่เล็กเขาบอกอย่างนั้นนะคะมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยจริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงก็ไม่ใช่ก็เลยอาจจะซอฟต์ๆนิดนึงถ้าอยากฟังมันๆต้องไปพิษโลกนะคะค่ะนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะที่ ฟังดิฉันโม้มาตั้งนานเนาะนะคะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ในกิฟฟารีนมีความสุขจริงๆนะคะมีความสุขจริงๆแล้วดิฉันก็รักกิฟฟารีนมากนะคะไปพิษณุโลกไปชิมมะปรางดิฉันนะเดือนนี้เดือนอะไรคะเดือนกุมภานะคะมีนาเมษาค่ะประมาณเมษาตอนสงกรานต์นะคะถ้าไปพิษณุโลกนะคะเชิญค่ะ ชิมมะปรางฟรีนะคะปกติดิฉันจะเอามาฝากคุณหมอต้อยทุกวันเกิดเลยนะคะเพราะว่าฤดูกาลมันเปลี่ยนค่ะเลยมะปรางยังไม่แก่ยังไม่ออกดอกด้วยนะคะปีนี้นะคะทุกทุกปีก็จะเอามาฝากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยากบอกทุกท่านว่าแรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตนเองและก็ไม่มีวันหมดเพราะเราเป็นคนสร้างมันเราไม่ได้ขอจากใครนะคะวันนี้ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในกิฟฟารีนทุกท่านเลยนะคะเหมือนที่ฉันมีความสุขทุกวันนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนั้นค่ะก็คือประสบการณ์การทำงานดีๆจากคุณสุนภา ปานกลิ่นค่ะดิฉันเชื่อค่ะว่าเธอนั้นจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้มากเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้ค่ะรายการ Giff Winner ต้องหมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ